ดูจากคำทำนายฝันที่ว่ามาพระองค์ต้องทรงได้พระโอรสแน่
พระโอรสจะเป็นผู้รอบรู้และมากด้วยสติปัญญา
เขาจะเรียนรู้ได้เร็วทั้งปัจจุบันและอนาคตโอรสของพระองค์จะทรงเพียบพร้อมด้วยรูปโฉมและสติปัญญา
ดีใจที่พระเจ้าพูดเช่นนั้น ถือเป็นข่าวดีมาก มหามนตรี
พะยะค่ะฝ่าพระบาท
พวกเขาทั้งสี่ควรจะได้รับรางวัล ทั้งที่ดินและวัวพันธุ์ดี ให้พวกเขาเลือกได้เลย จากที่พวกเขาพูดมานั้น พวกเขาสมควรได้รับ ทั้งเครื่องทองและเครื่องเงินมากเท่าที่พวกเขาจะต้องการ จัดหาให้เขาที
स्वस्ति फलप्राप्ति परिवारयं मित्रान् ध्यायेन माध्येन मदीं लहीजा। गोब्राह्मणे दक्षः सुनित्य गोग्रास संस्कारः सुखिनो भवन्तु। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः।
มหาราณี
มีอะไรเหรอ
หม่อมฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมเพคะ
เจ้าอยากจะถามอะไรล่ะ
หม่อมฉันเป็นข้ารับใช้พระองค์และหม่อมฉันเป็นผู้หนึ่งที่มีความปรารถนาดีต่อพระองค์หม่อมฉันเพียงสงสัยว่า
ไม่ต้องอ้ำอึ้งหรอกนะเจ้าพูดมาสิมีอะไรก็ถามมาได้เลย
มหาราชากับพระองค์เอ่อคือเอ่อ คือทั้งสองพระองค์
มีอะไรก็ว่ามาสิ เจ้าพูดมาได้
คือข้าไม่เคยเห็นทั้งสองพระองค์มีความสุขฉันสามีภรรยาเลย
ฮะเจ้าไม่ต้องเกรงใจที่จะถามถึงเรื่องนั้นหรอกนะข้าเข้าใจ ใช่ละ ข้ากับมหาราช หมู่นี้ไม่ค่อยได้นอนร่วมเตียงเดียวกัน ตอนนี้องค์มหาราชกำลังเครียดอยู่กับเรื่องการทางราชการอยู่ <laughs> แม้แต่เวลาอยู่ด้วยกันยังไม่มีเวลา จะหาความสำราญก็ไม่มี ประชาบดีจะมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เขาไม่ควรจะกล่าวถึงเรื่องเช่นนั้นเลยนะ
ทำไมเพคะ
เพราะว่าเจ้ายังเป็นสาวบริสุทธิ์และยังเป็นเด็ก
หม่อมฉันยังเป็นสาวบริสุทธิ์และยังเด็กงั้นเหรอเพคะหม่อมฉันอ่อนกว่าท่านพี่แค่ปีเดียวเท่านั้นเอง และท่านพี่เองอ่ะก็ชอบทำตัวเหมือนรู้ทุกอย่างเลยนะใช่ไหมล่ะเพคะท่านพี่
<laughs> ใช่ละ ข้ารู้ทุกเรื่อง
อือฮึ
เพราะว่าข้าแต่งงานแล้วนะสิ แต่ว่าเจ้ายังเป็นเด็กรักสนุก เจ้าไม่รู้หรอกว่าการแต่งงานเปลี่ยนชีวิตลูกผู้หญิง หลังแต่งงาน ผู้หญิงจะได้เห็นถึงความเป็นอิสตรีเพศนะ
แล้วทำไม ไม่ให้น้องแต่งงานบ้างล่ะเพคะน้องเองก็อยากเห็นความเป็นอิสตรีเพศเหมือนกันนะเพคะ
ก็ได้จ้ะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่แน่เจ้าเด็กเจ้าซนอย่าหนีนะจะหนีไปไหนเนี่ยอย่าหนีนะมาให้จับซะดีๆนะมานี่
เอา เอา เอา
ซนเหลือเกินเจ้านี่รักสนุก
เอาปล่อยน้องเถอะคะ
นี่รู้ไหม
ปล่อยเถอะนะเพคะโธ่ ตกลงตกลงเพคะท่านพี่ข้าจะทำตามคำสั่งของท่านพี่ทุกอย่างเลยเพคะยกโทษให้ข้าเถอะนะ
ก็ได้พี่ยกโทษให้จ้ะ
อ๋อจริงสิเพคะท่านพี่เล่าเรื่องความฝันให้น้องฟังความฝันของท่านพี่น่ะมันน่าอัศจรรย์มากเลยนะเพคะน้องอยากจะรู้ว่าพวกโหรน่ะทำนายว่ายังไงกันบ้างตอนอยู่ที่ท้องพระโรงเล่าหน่อยสิเพคะ
ตอนนี้พี่รู้สึกว่ามันเป็นความจริง
หืม
มันคงเป็นจริงตามที่เขาทำนายแล้วล่ะ
เขาว่ายังไงเหรอเพคะ
ตอนนี้พี่มีความรู้สึก ว่าพี่ตั้งครรภ์แล้ว
อ๋อ โอ้ยท่านพี่ น้องดีใจจริงๆเลยเพคะโอ้ยดีจริงๆเลย โอ้โห เทพเบื้องบนทรงประทานลูกให้ท่านแล้วจริงๆนะเพคะ
นามของเจ้าคือมายาแปลว่าสิ่งลวงตา แต่ว่า สิ่งที่ข้าเห็นไม่มีสักอย่าง ที่เป็นสิ่งลวงตา ตอนนี้เจ้าตั้งครรภ์แล้ว และคำทำนายเรื่องรัชทายาท ผู้สืบทอดราชบัลลังก์มันก็เป็นความจริงขึ้นมาแล้วนะ
มันอาจจะเป็นสิ่งลวงตาแต่คำทำนายเกี่ยวกับพระโอรสไม่มีทางเป็นสิ่งลวงหรอกเพคะ
ข้าเคยได้ยินมาว่า ยามที่หญิงตั้งครรภ์นั้นจะมีความต้องการมากกว่าเดิม แล้วเจ้าล่ะ เจ้าไม่ต้องการสิ่งใดเลยเหรอน้องรักของพี่ บอกพี่สิ
ตัวน้องนั้น จะต้องการอะไรอีกล่ะเพคะ น้องมีท่านพี่และข้าราชบริพารแล้วก็มีเหล่านางกำนันและตอนนี้น้องกำลังจะผ่านช่วงที่สำคัญที่สุดของการเป็นมารดาแต่ว่า
<laughs> ไม่มีคำว่าแต่ หรือถ้าระหว่างเราหรอกนะน้องพี่ว่ามาได้เลย
มหาราช
อืม
น้องอยากจะไปเยี่ยมเสด็จพ่อเสด็จแม่และเครือญาติของน้องเพคะ
<laughs> พี่จะตามใจน้องทุกอย่างนั่นแหละ พี่จะให้คนจัดเตรียมขบวนเดินทาง พี่อยากเลี้ยงส่งน้องอย่างยิ่งใหญ่เลยนะ
มหาราชเพคะ
อืม
น้องจะรีบกลับมาโดยเร็วที่สุด
พี่จะรอคอยวันที่น้องกลับมา สำหรับพี่ เจ้าคือชีวิตและจิตวิญญาณ อ่า สุดที่รักของพี่
หยุดรถก่อนหยุดรถก่อนเถอะ
ทำไมเพคะ
ข้ารู้สึกไม่ค่อยดีนะ ข้าขอหยุดพักสักเดี๋ยวเถอะนะ
เชิญพระนางเพคะ
อืม
มหาราณี
ॐ पञ्चब्रह्म व्यापकम् अजेयं बुद्धमद्वयम्। ॐ पञ्चब्रह्म व्यापकम् भजेयं बुद्धमद्वयम्।
คารวะท่าน
วันนี้เป็นวันเพ็ญ กลางเดือนหกผู้ปกป้องโลกนี้ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว ข้าขอถวายความเคารพ ต่อวิญญาณอันยิ่งใหญ่ และข้าจะตามไปที่พระราชวังอีกทีหนึ่ง
พระนางสิริมหามายาต้องทูลลา พระเจ้าสุโธทนะเพื่อเสด็จไป ทรงมีพระประสูติการ คือไปคลอดลูก ที่ โกริยวงศ์ที่แต่ว่าไปไม่ถึง พอมาถึง ลุมพินี ซึ่งอยู่กึ่งกลางระหว่างเมือง ราชกบิลพัสกับเมืองเทวทหะแล้วก็ทรงประชวรพระครรภ์แต่แล้วก็เขาก็ต้อง อัญเชิญท่านเสด็จเข้าไปในสวน แล้วก็ได้มีพระประสูติการคือคลอด เจ้าชายสิทธัตถะณสถานที่นั้นก่อนนั้นนั้นก็มีบอกว่าพระนางสิริมหามายาทรงพระสุวินนิมิต ในวงเล็บฝัน
น้องฝันเห็นช้างเผือกสี่เชือกมาพาน้องไปยังภูเขาพี่คะ ภูเขาลูกนั้นเป็นสีขาวโพลนไปหมดเลย ทุกอย่างสีขาวเหมือนน้ำนมเลยพี่คะ และช้างทั้งสี่เชือกก็พ่นน้ำออกมาให้น้องได้อาบ และน้องยังเห็นภูเขา เป็นสีเงิน และทันใดนั้นก็มีพระราชวัง สีทองช้างสี่เชือกนั้นพาน้องเข้าไปในท้องพระโรงที่แสนจะงดงามของพระราชวังนั้นด้วยเพคะ และน้องก็ได้เจอชายผู้หนึ่ง ร่างของเขามีแสงเปล่งประกาย เขาบอกน้องว่าเขาชื่อสุเมธ ก่อนที่น้องจะสวดมนต์ให้เขา เขาก็กลายร่างเป็นช้างแล้วก็ใช้งวงถือดอกบัวดอกหนึ่ง ตอนที่น้องยืนมองเขา เขาเริ่มตัวเล็กลงตัวเล็กลงจนกลายเป็นเด็กผู้ชายตัวเล็กๆไปแล้วเพคะ เขาเหมือนสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ เขามีฟันเล็กๆหกซี่ที่สะท้อนในแสง และเขาก็เดินมาหาน้อง พร้อมๆกับเทวดาจากแดนสวรรค์ด้วยเพคะ และเทวดาเหล่านั้นก็จำแลงเป็นช้าง และเข้ามาคารวะน้อง ช้างตัวน้อยเดินวนรอบน้องสามรอบด้วยกันนะเพคะ และเขา ก็เข้ามาจับท้องด้านซ้าย และเข้ามาอยู่ในตัวน้องด้วย
พระนางก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานะฮะเสร็จแล้วก็พูดต่อไปอีกว่าหลังจากเจ้าชายอยู่ในพระครรภ์ท่วนทศมาสแล้วทศมาสในสิบเดือน แต่ประชาชนทั่วไปก็ไม่ถึงสิบแต่เขาบอกชัดเลยว่าพระโพธิสัตว์นี่ต้องอยู่ในพระครรภ์ครบสิบเดือน